สวัสดีพี่ๆที่ค่ายสานฝันทุกคนนะคะ หนูชื่อนางสาวมนัสนันท์ กำบุรัมย์ชื่อเล่นชื่ออาย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ด แผนการเรียนวิทย์คณิตค่ะ ถ้าหนูเป็นครู หนูจะสร้างความสัมพันธ์ที่ทำให้เด็กนักเรียนได้ไว้วางใจเรามากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่น จะเป็นการเปิดโอกาสคุยกับเด็กนักเรียน โดยที่เรายังไม่ต้องไปตัดสินเขา ว่าเขาควรจะไปทางไหน จะควรทำอย่างไร ไม่ต้องไปกำหนดเส้นทางให้เขาค่ะ แต่จะเป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังเรื่องราวของเขา และส่งเสริมผลักดันให้เขานะคะ ได้มั่นใจในตัวเอง ได้มีความค้นพบว่าเขานั้นมีความสามารถอะไร ทำอะไรได้บ้าง มีความสนใจในอาชีพไหน มีความสนใจอะไร เพื่อให้เขานะคะลดความกดดัน และทำให้เขานะคะมีความรู้สึกมีคุณค่าในของตัวเอง โดยที่เขาไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร และอย่างสุดท้ายนี้หนูก็คงคุยกับทางผู้ปกครองของเด็กนักเรียน เพื่อที่จะทำให้ทราบว่า เป้าหมายของเราคือเด็กนักเรียน และเราควรเข้าใจและสนับสนุนเชิงบวก เพื่อที่จะทำให้มันเป็นผลดีต่อนักเรียน มากกว่าที่เราจะไปสร้างความกดดันให้เขา เพื่อทำให้เด็กนักเรียนเครียดไปค่ะ และในคำถามนี้นะคะ ถ้าหนูเป็นครูหนูจะจัดการเรียนรู้รูปแบบที่ใช้ความร่วมมือกันค่ะ โดยจะส่งเสริมการทำงานที่เป็นกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะทำให้เด็กนักเรียนที่มีจุดแข็งและจุดด้อยที่แตกต่างกัน มาทำงานร่วมกัน เพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่น คนที่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ อาจจะช่วยเพื่อนในการคำนวณ และคนที่ถนัดวิชาศิลปะหรือด้านศิลปะ ก็อาจจะช่วยเพื่อนในการทำสไลด์หรือการทำเสนอเป็นต้นค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ การที่เราเป็นครู เราควรสอนให้เด็กนักเรียนได้เข้าใจว่า ความแตกต่างเป็นเรื่องปกติ การที่เรามีจุดด้อย จุดแข็ง จุดอ่อน เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้เคารพและเห็นคุณค่าของความแตกต่าง พวกเขาจะได้เรียนรู้และช่วยเหลือกัน เพื่อที่จะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ